มึง มึงมีอะไรอีกไหม
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการ React บวก Recap บ้าง <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะ Recap แหละดูไปดูมามันก็เพลินนะครับซีรีส์ตอนที่ 2 เนี่ยมันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วหลายคนคงได้ดูแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้มาคุยกันได้นะครับโอเคแปลรักฉันด้วยใจเธอ นี่ ช็อต tie-in นะนี่ต้องถือแบบ เห็นชัดๆการ grading สีต่างๆเนี่ยให้ feel แบบ ย้อนยุคนิดนึง feel แบบออกจีนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มาสวัสดีครับ
สวัสด
ขอเตีรียมหนังสือหน่อยนะครับ
อืมตามสบายเลยโอเอ๋
เดี๋ยวแล้ว
ว
ใช่เหรอ
讲有书自己也要微信多。
หมา หนูสอบติดแล้วไม่ต้องฝึกพูดจีนกลางแล้ว
ลูกยังต้องเอาเกรดเทอมสุดท้ายอยู่นะ
อืมมา
ติดตัวสำรองอันดับหนึ่ง
ใช่เหรอ
ผมจะรอสายจากอาจารย์นะครับ ขอบคุณนะครับ มึง กูติดสำรองอันดับหนึ่ง
ดีใจด้วย ลุยต่อเว้ย
มันใกล้มากเลยอะทุกคน มุมกล้องมันให้ความรู้สึกแบบใกล้มากเลยอะ โอ้โหยืนคุยกันแบบ หน้าอยู่แค่นะ
นี่ เขียนตัวโตๆเลยว่าวันประกาศตัวสำรอง
แค่มุมกล้องก็ทำให้คนฟินได้แล้วอะ โอ้โห
เน่เดี๋ยววันเนี้ยกูก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์เป็นนักศึกษาที่กรุงเทพเหมือนกันนะ
ขิงขิง
เดี๋ยวกูขอระบายสีให้มันเด่นๆ มึงให้ปากกากินมะพร้าวอ่ะ
เออก็แน่นอน คนอย่างกูต้องกินมะพร้าวเท่านั้น signature
โอเค เหม็นสัตว์
เนี่ยมันทำให้ใจเย็นแล้วก็ผ่อนคลายนะ นี่หัวกูก็กลิ่นมะพร้าว ดมไหม
ไม่เอา
ดม
ไม่เอาไม่เอาอย่า
เอาว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวงเก่ง
ฮั่นแน่
เออ เออ
มึงรู้ป่ะกูอะทำจนชินเลย เวลากูคิดอะไรหรือว่ากูไม่อยากพูดอะไรนะ กูก็จะระบายด้วยการเขียนออกมาเป็นตัวจีนเนี่ย
แล้วทำไมมึงคัดคำนี้ข้างหน้าเลยอะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ กู
ศัตรูด้วย
จำไม่ได้อ่ะ
ดีนะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
มึงหมายถึงกูเหรอ เอ้ย
เอามา
มึงหมายถึงกูเหรอ
เอามากูจะเก็บไป
เอ้ย
มาปล่อย
มันเหมือนอารมณ์คนนั่งจีบกันอะมันไม่เหมือนเพื่อนอะมันเหมือนอารมณ์คนนั่งจีบกันอะทุกคน
เอามาดิ
จะไปไหน ช่วยกูให้สอบติดด้วยนะ
ใจชื้นเลย เอกกระพริบตาหนึ่งปีบปิ๊บปิ๊บ
ดีใจจัง
อ่ะ
ดีใจอะไร
นี่ไม่ใช่ประโยคที่คนเป็นเพื่อนเขาจะคุยกันแล้วทุกคน
กูชอบ
ดีใจจัง
กูให้มึงหลายอย่างแล้ววะ ขอมึงอย่างเว้ย
อะไรวะ นี่ไงเนี่ยมึงหล่อด้านข้างเนี่ยโชว์ฉ่ำจมูกดิ
เอ๊ะ นี่มึงหลอกด่ากูปะเนี่ย
เออถ่ายไปเถอะหนึ่งสองสาม
อี พี ที่แล้วยังบอกว่าไม่ชัวร์อยู่เลยว่าจะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมในเวลาหนึ่งวัน คือใจมันก็อาจจะแบบปลดล็อกไปบ้างแล้วแหละเปราะหนึ่งว่าจริงๆอยากจะสนิทอะไรเงี้ยแต่หนึ่งวันน่ะมันทำให้ความสบายใจมันเกิดขึ้นได้ภายในหนึ่งวันเลยเหรอวะ
นี่
ลง ไอ จี Story เหรอ
นะ นี่มันสนิทกันแล้วอะทุกคน
หัววิ่งกับปิงปอง ไม่เอาไม่เอาไม่
หรือว่าแบบต้องการจะเล่าฉับไวไม่ต้องขยันขยอไปยืดปมมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นปะ อะไรปะ
มีคนบอกว่า ถ้าเราทำมือแบบเนี้ย แล้วเราขับรถเร็วๆอ่ะ มันจะเหมือนจับนม
อะไรของมึงใครสอนมาอีกอะ
ไม่เหมือนปะ
ไม่รู้อ่ะ ต้องไปลองมั้ง
เอ้ามึงไม่เคยเหรอ
ยาม แหม มึงเคยแล้วเหรอ
มึงอย่าไปบอกใครนะ
เออ
มึงห้ามบอกนะ
เออ
กูพูดพอง
ว้าว
<laughs>
โอ้โห
ไปแล้วมึงอ่ะ
กูเหรอ
เออ
เอาจริงนะ แบบจริงนะ พูดพอ
มันสนิทกันแล้วอ่ะ <laughs> ขัดใจอยู่นิดนึง <laughs> อี พี ที่แล้วอ่ะก็ขยี้ปมไปซะเยอะอ่ะ อี พี นี้มันคือคนละโลกคนละเรื่องกันเลยอ่ะขัดใจว่ะขัดใจว่ะแต่ก็เข้าใจ
เหม็นไม่ชอบ
เข้าใจ อ่ะแล้วกระเป๋ามันกระเป๋าเดินทางอันใหญ่ๆทิ้งเลยหรือไงคืนแล้ว
ไปหัวไป
นี่ เดินมาบ๊ายบาย นี่ไม่ใช่เพื่อนกันอะเอาจริงๆนี่ไม่ใช่เพื่อนคนเป็นเพื่อนปกติก็นั่งอยู่อะนั่งอยู่แค่เบาะแล้วก็แบบ แค่นั้นคนอัพจับหน้าก็ได้ <laughs> นี่ต้องเดินออกมาบ๊ายบาย
ไปหัวไป
นี่ไม่ใช่เพื่อน
ไปเลย ชิว
อืมหมี่บ้านมึงหล่อจังวะ รู้งี้กูมาแดกตั้งนานแล้ว แล้วมึงทำเองเป็นปะ
ทำเป็น
คือ
ปกติถ้ากูทำเองนะ กูจะชอบใส่ชบา ไม่ใช่ ใส่ปลาหมึกเยอะๆปลาหมึก
สบายเลยวะ ฮะ
ควรจะเตือนหน่อยไหมล่ะ
ไอเต๊
อ่า
วาพื้มึงบูว่าชบาวาพื้
เฮ้ยเฮ้ยเออแบบไปเห็นพอดีเฮียกูขอโทษไหม
แอบมองนมกูเหรอ
เฮีย
แอบมองชบากูแล้
ไม่
ว
หยุด
เหรอเท่จังวะโรงเรียนหลายโรงเรียนไม่ได้วาดแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆคือแต่ละโรงเรียนแม่งก็สอนไม่เหมือนกันอีกในหลักสูตรไม่รู้ก็วางมายังไงบ้างแต่คือการออกมาวาดอะไรแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมจะเห็นที่ญี่ปุ่นอะเยอะมากแต่คิดว่าโรงเรียนหลายๆโรงเรียนอะไม่มีแบบนี้แน่นอนแต่ถ้าโรงเรียนไหนมีเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะการวาดแบบนี้คือเรียนรู้กับธรรมชาติอะไอ้เหี้ยอันนี้ดีมากอะชอบ มันเป็นอะไรที่ฟินมากนะเหลาสีโดยการแบบใช้มีดอะแล้วมันก็หายไปเรื่อยขาดทุนไป <laughs> เหลาเข้าเนื้อบ้างบางที นี่ อ่ะ ถึงบ้านแล้ว ห้าโมงเย็น
พอดีโอ้เอ๋วมันถึงที่บ้านแล้วอะเดี๋ยวขอตัวไปติวก่อนนะ
โอเค ไว้เจอกันมึง
โอเคสู้ๆนะ
อืม
เป็นอารมณ์ของคนอยากเจอต้องรีบไปหานิดนึง
เผลอไง โตเลย เปิดหาแม่มึงเหรอ แฟนกูจ่อยน่ารัก
คือไงวะ เซ็งก็คิดว่าแบบจะได้มากันสองคนอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็น้องกาเลเกตเนี่ย น่ารักไงพวกมึงไม่เคยมีแฟนพวกมึงไม่รู้หรอก
อ้าวไอ้เหี้ยพามาถึงพวกกู
โอ้ย
กูอะไม่เคยมีใคร ไม่เคยมีแฟน กูก็ไม่เคยเสียสิ่งด้วยจ้า พุดพอง
คือไงวะ คือไงวะมันมีอะไรในใจ อ่ะ คือเป็นเพื่อนเนี่ยมันต้องมี
เต๋
สักตัวหนึ่งที่แบบสังเกตอาการออกนะในกลุ่มเพื่อนเนี่ยถ้าสองคนมีปัญหามันจะมีแบบอยู่สักคนสองคนเนี่ยที่พอจะเห็นอาการว่าอ่ะมีบางอย่างเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ก็คือน่าจะมีแค่บาสคนเดียวที่สังเกตอาการถ้าวางวางทุกอย่างได้ถูกอะหลังจากนี้บาสต้องมาถามไถ่สักนิดนึง
ไม่
มันเป็นไรใครทำอะไรมึง
มึงเป็นไรใครทำอะไรมึง
กูแค่งงว่า มึงบอกว่าเราจะมาทายศัพท์กันไม่เหรอ มึงก็ชวนมันมาเต็มเลยกูก็เลยงงว่าเราจะทายศัพท์กันได้ไง
เราก็ทายด้วยกันนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
มึงจะมีสมาธิได้ไงมึงเล่นอีกอะ
มึง มึงมีอะไรอีกไหม
<laughs> คือประโยคพูดคุยกันปกติอะคือแบบมึง เป็นไรปะวะ คือแบบ หน้ามึงดูเหมือนเหมือนมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าคนปกติมันควรจะพูดอย่างเงี้ยเออ <laughs> แล้วหลังจากนั้นไม่พอเดินมาถามอีกมึงมีอะไรอีกไหม <laughs> ไดอะล็อกการพูดมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะผมว่านะมันน่าจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเดินตามไปแล้วถามว่ามึงมีอะไรอีกไหมเนี่ยผมว่ามันมันไม่น่าใช่เท่าไหร่มั้งด้วย character เขาเมื่อกี้เขายังหยอกหยอกอยู่อะถามแบบหยอกหยอกกลับคืนไปก็ได้มั้งถ้าจะเล่ามาว่าสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยมึงเป็นอะไรอีกเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะมันอาจจะแรงไปอาจจะแบบ soft ลงมาหน่อยมึงมึงไม่หายเนี่ยอะไรอะไรประมาณนี้ก็ได้มั้ง
บอกกูว่าห้ามบอกคนอื่น
เรื่องผุดผ่องอะนะ ทำไมวะก็ทุกคนก็เพื่อนกูเหมือนกันน่ะ
อยากมีความรักเพียงสองคน จะได้เป็นคนพิเศษ เออสับสนอยู่สับสน
เต๋ ไหนมึงบอกมึงจะหยุดเรียนสัปดาห์นึงไงวะทำไมมึงกลับมาเรียนเร็วจัง
ก็กูคิดถึงเพื่อนอะ ทุกคนก็เพื่อนกูเหมือนกัน
<laughs> สับสนสับสน ช่วงกำลังแปรปรวน
เฮ้ยพวกมึง ว่ากูมีเรื่องจะถามอะ
ว่า
พวกมึงยังซิงกันอยู่ปะวะ
ฮะ
กูยังซิงอยู่ด้วย
<laughs>
อยากบอกเฉยๆอะ
ตั้งตัวไม่ทันเลย
แค่นี้
เข้าคำถาม
สบายใจแล้วเนาะ
เออเข้าใจเข้าใจผมกำลังสับสนกำลังว้าวุ่นก็คิดไปเรื่อยลองไปเรื่อย
กลับแล้ว
เฮ้ย
เจอกัน
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
เจอกัน
โอเคปะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าใส่ชุดโรงเรียนนั้นเข้าโรงเรียนเลยแต่เป็นนักเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเหรอนั่นไง ชัดเลยอาจารย์เขาไม่ว่าหรอวะปกติตอนนี้ทุกวันนี้เขายังมีปักชื่อตัวเองติดอกเสื้อกันอยู่ปะหรือแบบแค่ปักตาโรงเรียนก็ก็คือได้เลย
ไอโอ
เอ้า
กู
พูดออกมา
กูไม่ชอบ ที่มึงบอกว่าแบบทุกคนก็เพื่อนกูเหมือนกัน
นั่นแน่หวงหวงหวง
เฮียคือมันไม่รู้ดิ ตอนแรกกูนึกว่าแบบ เรากลับมาสนิทกันแล้ว เออคือกูรู้สึก <laughs> บอกไม่ถูกว่ะเออช่างแม่งเหอะ
กูก็คิดว่าเรื่องอะไร มึงจะคิดมากทำไม กูก็สนิทกับมึงที่สุดอยู่แล้วไง
อ่ะ อ่ะแล้วตอนแรกบอกไม่สบายใจทำตัวไม่ถูกว่าจะกลับมาสนิทกันได้ไหมว่าสนิทกันเหมือนเดิมไหมมีปมผูกปมมาเป็นกี่ปีมึงสนิทกันง่ายยังไงที่สุดแล้วด้วยตอนนี้ ยังไง
คือมึงโกรธที่กูเอาเรื่องที่กูบอกมึงอะไปบอกคนอื่นใช่ไหม อ่ะ งั้นกูมีเรื่องหนึ่ง ที่กูไม่เคยบอกใครแต่กูจะบอกแค่มึง
เรื่องอะไรวะ
กูชอบไอ้บาส อะไร
นี่ก็คือแบบเปิดเผยตัว
เออแป๊บนึงกูเขินอยู่ ตอนมหกเทอมหนึ่งใช่ไหม
อ่าก็คือเปิดเผยตัวว่า
เออเนี่ย
แล้วก็แบบ
บ้านกูอ่ะขับผ่านท่าเรือนะ
เอออะไร
กูไปรับได้กูก็อ่ะตามสบายกูแล้ว บอกว่าดีมีคนมารับเนี่ยแม่งก็มาจริงๆเว้ย
เออเนี่ยช็อตเล่าเมื่อกี้มันดูเป็นธรรมชาติเขามากเลยนะไม่ใช่ธรรมชาติเขามากสิเหี้ยแม่งพูดคือช็อตเล่าเมื่อกี้มันดูแบบเล่นเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมดูมาก่อนหน้านี้จะมีความรู้สึกแบบเกรงมีความรู้สึกแบบยังไม่ค่อยเป็นธรรมชาติกับตัวละครมากเท่าไหร่แต่ตอนเล่าเมื่อกี้เนี่ยช็อตแบบเล่าถึงว่าเริ่มชอบยังไงอะไรยังไงเนี่ยเออผมว่าแบบโอเคอะ
ทำไม
แล้วไงแล้วคือไม่หึงเหรอวะ
เลยเลยดิเทอมสุดท้ายเนี่ย
มึงอยากเสียเพื่อนหรอ
เดี๋ยวกูช่วยเอง
แต่น้อยใจแล้วใช่ไหม
ไม่น้อยใจแรกนะ
โอ้
ใครน้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจโอ้
ไม่ใจ
ยขออย่างหนึ่งนะ
อะไร
เรื่องกูเนี่ย
อืม
เป็นความลับนะ
มิน
จีบอะไรดีวะ นี่
รูปโปรไฟล์ใกล้ๆกันด้วยนะ คนหนึ่งอย่างนี้ อีกคนหนึ่ง อย่างนี้ <laughs> มีความแบบนัยยะนิดนึง สัญลักษณ์นิดนึง แล้วคือไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรเลย รู้กันอยู่สองคน ธรรมดากลุ่มเพื่อนนี่มันต้องมีตัวอะไรแบบนี้นะ ตัวที่แบบสังเกตเห็นอาการของทั้งหมด คนขาวต้องโดนแล้วแหละเมื่อกี้
เฮ้ย เขียนชื่อด้วยดิวะ ว่าหายอ่ะ
<laughs> มีความแบบเข้าข้างตัวเอง <laughs> มองบนด้วยไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่า ว่าไอ้บาสมันชอบมึงเปล่า
เฮ้ย
มึงลองจับสังเกตมันดีๆนะ พวกมึง กูจีบโอเอ๋วนะ มึงกวนตีนกูแหละ
เออ
กูจริงๆ
เฮ้ย อ่า มีบางอย่าง
อ่ะล้อเล่นโอ้ยสัตว์เอ้ยเล่นอะไรของมึง
ได้มาหนึ่งเปาะ เออ
ไอโอ วันอาทิตย์ตอนบ่ายๆว่างปะ ไปติวหนังสือกัน
เดี๋ยวนะนี่ มีคนแย่งหน้าที่
อ๋อ
ยังไง ไปดิ ไป
เดี๋ยวกูบอกนะ
<laughs> ทำตัวไม่ถูก แหม
งั้นวันอาทิตย์เนี้ย ให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ
อ่ะแล้วแต่ เหนื่อยไปติวมันก็ไป แต่มึงต้องตั้งใจนะ ไม่ใช่มัวแต่มองหน้ามัน
งั้นกูติวกับมึงดีกว่า
อ้าว
อืม
แหมมีความรู้สึกโล่งนิดนึง หน้าตาบ่งบอกถึงความโล่ง ต้องไปแล้ว จังหวะนี้ต้องไปแล้ว ไปดิ หนังจะได้มีอะไรให้เล่นหน่อย <laughs> ไป
งั้นกูไปติวกับมันได้ไหมอ่ะ
เออ ต้องงี้ บ่งบอกถึงความห่วงนะฮะ <laughs> นี่ดูหนังหรือว่าภาคเนี่ย
อืม
อืม มีความห่วง น้ำเสียงมีความห่วง inner มีความห่วงนิดๆ มีความ fail หน่อยๆ
เจียหรอ
รีสอร์ทอย่างรวย มีความเฝ้ารอ
ไอ้เต๋ วันนี้มึงไม่ไปติวให้โอเอ๋วเหรอ
กูอยากมาหา ไม่อยากให้มาหา
อืม รำคาญ
เหรอ
นี่ มีความส่องสตอรี่ อ้าว อะไร แปลว่าสนิทและไว้ใจแล้ว แม่ ไม่สบายใจ ลองบ้าง เน่
ไอ้เต๋จริงอ่ะมึงไม่ว่างหรอก
แต่ถ้ากูว่างวันไหนอะจะมานะ
อืม
ไอ้เหี้ยทำด้วยความแบบรีเช็คอยากเช็คเนี่ย มารู้ทีหลังนี่คือแบบเละ มันไม่ร้อนเหรอวะนั่งตากแดด ดูนั่งชิลบรรยากาศมาอยู่เมืองนอก อะไร เอาว่ารูปหัวใจ เหรอ มันสื่ออะไร จะจูบเหรอ หรือยังไง ยังไง เอาแล้ว โอ้กดดันแทบตายมึงเอ้ย โอ้เซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คืออะไร หล่อนทำตัวน่าสงสัยนะ เต๋นะ หล่อนเริ่มสับสนวุ่นวายนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
เสร็จยังมึง กูเมื่อยแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้จังหวะ
นี่ไง
แต่บาสเกตบอลเข้ามาดูนะเมื่อกี้ นี่ไง บาสเกตบอลเนี่ย แต่เตะไม่ แต่โอเอลไม่ได้มาดูว่ะ เซ็งเลยว่ะ เพื่อนไม่ดู story ว่ะ มีบางอย่าง
เมื่อวานเดียววันเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะเว้ยแบบใช้ flashcard อะไรเงี้ย
ทายศัพท์กันมาก่อนเราซื้อมา
เอาไม่คุยด้วย หล่อนทำตัวแปลกๆ หล่อนทำตัวมีอะไรตลอดเวลา
วันหยุดกูไปหาที่ทำข้อ
วันไหนที่กูไม่ได้ไปอ้อรอกับตาล เดี๋ยวกูทำ flashcard ให้พวกมึงเอาไหม
อ่ะ
เอาว่าไข่ ฟิลิป มด บาส
อ้าว
เอาปะ
ไปห้องน้ำเตะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
นี่ นี่ มึงไม่สนกูก็ไม่สนมึงเหมือนกัน เอ้า <laughs> ขับรถเป็นวงกลม คิดอยู่ คิดอยู่ หรอ รถชาร์จแบตได้ด้วยเหรอ หรือเสียบ power bank หรือยังไง เท่จังวะ ส่งไหมล่ะ ส่งไหมล่ะ นายสับสนนะเต๋
ไม่กี่ชั่วโมงกลับบ้านดี
เออไปดีเจอกัน
เจอกันบ๊ายบาย
นั่งอยู่ในเรือชัดเจน นี่ไง เออ มันหมายความว่าอะไรอย่างไร
เอาแฟลชการ์ดมาดิ
อยากติวให้กูแล้ว
ไม่เคยพูดเลยว่าไม่อยากติว
นี่ <laughs> มีอารมณ์ติวด้วยวะ
ฟังสิ
ไม่คุยกันก่อนวะ
วางใจ
นี่ เข้าใจเลือกประโยค วางใจซะด้วย
กวนซิน ใส่ใจ
สร้างซิน เราไม่เสียใจ
ยังไง แล้วยังไง
กูไม่ชอบ
นี่
ที่มึงผิดคำพูดอะ
ยังไงวะ
ก็มึงบอกมึงจะไปติวอะกูไม่เห็นมึงจะติวเลย
ถึงกูจะมีวอกแวกบ้างอะแต่กูก็ตั้งใจจริงๆนะคำไหนที่กูแปลไม่ออกอะกูก็มานั่งคัดจีนตามที่มึงบอกเลย ตอนนั้นเลย บางคำกูก็คัดไปสามสิบรอบอะนี่มึงหยิกเลยนะ
จับมือปั๊บมาดู
มึงอะ
ไม่มี
เป็นอะไรก็บอก
<laughs> เอา เอาเอาสัมผัส
อย่าไปทำมันไม่คุยอะแล้วให้กูมารู้เอง
เออ
แต่ถ้ามึงไม่อยากบอกอะ
อืม
ก็ไม่เป็นอะไร
อืม
เดี๋ยวกูจะคอยสังเกตมึงมากขึ้นเอง แล้วจะคอยถามว่ามึงอะเป็นอะไร
เย็ด
โอเคไหม
นี่ ใส่ใจยิ่งกว่าเพื่อน
อย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่น
อันนะจังหวะนี้ต้องหวั่นไหวแล้วสาวขึ้นขนาดนี้ต้องหวั่นไหวแล้ว
มึงก็เหมือนกัน
นี่
อย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่น
ยับแน่นอน ตาลกับบาสยับแน่นอน <laughs> ต้องมีร้องไห้จะไปจะตายแน่นอน โอ้ไม่อยากนึกถึงตอนจบเลย
แล้วมึงกับตาลน่ะ ถึงไหนแล้ว ไม่เห็นบอกกูเลย จริงดิ จูบเลยเหรอ ไหนเล่าดิ
มึงคิดว่ากูจะทำไงอะ
อย่าบอก นะ นี่ขาไปแล้ว ขาไปแล้ว เอาเป่าใส่ด้วย นี่ไง นี่ไง นี่ ใกล้กันแล้ว ใกล้กันแล้ว ดมหัวด้วย
กลิ่นอะไรวะ ไม่หอมจัง
หอมด้วย
ก็ใช้กลิ่นมะพร้าวเหมือนเดิมนะ
มะพร้าวหอมแล้วด้วย เอาแล้ว จบแบบนี้อีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ อี พี ที่สองนะครับเข้มข้นมากมีขัดใจบ้างนะครับกับการแสดงช่วงแรกๆนี่เป็นเพราะความคิดของกูที่ตั้งอคติป่ะใช่หรือเปล่าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับหรือรู้สึกยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับและ อี พี หน้าของแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ